งานช่างไม่ได้อ่อนโยน บล็อกไม่ทนอยู่กับผมไม่ได้ ตัวบล็อกผลิตจากวัสดุชนิดพิเศษ แข็งแรงทนทาน พร้อมลุยทุกไซต์งาน มาพร้อมกับเต้ารับทองเหลือง พร้อมม่านนิรภัยบล็อกยาง บี วัน ของเรามีให้เลือกหลากหลายรูปแบบ ทั้งบล็อกยางธรรมดาที่เป็นกาวคู่บล็อกยางที่มีสวิตช์รีเซ็ตบล็อกยางที่มีสวิตช์เปิดปิด และสุดท้าย ที่เพิ่มความปลอดภัยคือบล็อกยางที่มีเบรกเกอร์ทั้งตัว อาร์ ซี บี โอ และตัวธรรมดาบล็อกยางคู่ใจผมมันต้องทนทุกสภาพการใช้งาน ไม่ว่าจะลาก จะโยน ต้องทน ในหน้างานช่างอุปกรณ์ไฟฟ้าของเรากินกำลังไฟสูงจำเป็นต้องใช้บล็อกยางที่รองรับกับเครื่องมือของเราได้ และในความเป็นจริงหน้างานเพื่อนๆช่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะต้องทำงานทั้งตัดและเชื่อมไปพร้อมๆกัน บล็อกยาง บี วัน ตัวนี้สามารถรองรับกระแสได้สูงสุดถึง สามสิบ แอมป์ใช้งานได้สบายๆเลยครับ บล็อกยาง บี วัน มีให้เพื่อนๆเลือกได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นตัวเปล่าชุดพร้อมสายแบบนี้นะครับ ควรเลือกใช้ให้เหมาะสมกับการใช้งานของเพื่อนๆนะครับ และมั่นใจได้เลยว่าบล็อกยาง บี วัน แข็งแรงทนทานและปลอดภัย เพราะมีมาตรฐานมอกบล็อกยาง บี วัน ถึกทนปลอดภัยมั่นใจได้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดติดตามไว้นะครับ ผมและ บี วัน จะทำคลิปสาระดีๆแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมอีก